สวยไหมคะท่านผู้ชมนี่คือตอนเย็น ซ้ายมือ ซ้ายมือจะไปสถานีรถไฟตรงไป สายสุขุมวิทจะไประยอง นี่สถานที่ทำงานเก่า ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้า จากสะพานเข้ามาตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นะคะเนี่ย ทางลอด ทางลอดพัทยา นี่เริ่มเปิดแล้วนะคะ เริ่มเปิดแล้วค่ะ แต่ทุกวันจะจะไม่เห็น ร้านนี้เปิด เนี่ยเริ่มจะ